รถยนต์เครื่องเล็กตรงสเปคทุกคนนะครับ
Beauty Review วันนี้นะคะ เรามาพบกับ Toyota Yaris นะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Yaris นะคะ ปี 2020 นะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อนเนาะว่ามีอะไรมาให้บ้างนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็น Yaris นะคะ ชุดแต่งครอสรอบคันเลยนะคะคุณพี่ขาและคันนี้นะจะเป็นตัวมิดนะคะ ด้านบนจะเป็นหลังคาที่เคลือบฟิล์มดำนะ ด้านหลังสวยงามมากๆ และคันนี้นะคะ อยากจะบอกว่ามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านี่เลยนะมาพร้อมกับสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะว่าน้องนะคะมีออปชันอะไรกันบ้างนะคะสำหรับตัวมิดเนาะเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้นะด้านหน้าจะเป็นนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ระบายความร้อนได้ดีเนาะแล้วก็จะมีโลโก้ของ Toyota ชุบโครเมียมนะคะ ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสำหรับไฟด้านหน้าของเขานั้นนะคะ จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะเขาจะไม่มีนะคะ ไฟตัดหมอกมาให้นะ นี่เลย สวยงามมากๆสำหรับด้านล้อนะคะ เขาจะมีซุ้มล้อมาให้แบบนี้เลยนะคะ ล้อเป็นสี two-tone นะคะ สีเทาตัดกับสีดำนะ ตัวนี้นะคะเป็นยางเบอร์ 195/55 นะคะ R16 นะคะ เป็นล้อขอบ 16 นะ คันนี้เป็นยางใหม่เลยนะคะ ยางปี 2023 นะคะ นี่เลยสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมามากมายนะคะ คุณพี่ขาเนี่ยนะน็อตเดิมหมดเดิมยังอยู่ครบชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสำหรับไฟคันนี้นะคะเขาจะมาพร้อมนะคะ เป็นกระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะ กระจกด้านข้างจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถเป็นสีขาว เรียกได้ว่าทำมาแบบหรูหรามากๆนะคะ นี่เลยน้องให้ดูนะคะ สำหรับเบ้าจับนะคะของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กลมกลืนมากๆนะคะ ของเราติดฟิล์มมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะร้อนนะ ฝาถังน้ำมันตัวนี้นะคะ จะอยู่ด้านซ้ายของคนขับนะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังจะมาพร้อมนะคะกับไฟแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะเวลาที่เราเหยียบเบรกจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ส่วนตัวด้านท้ายนะคะ นี่เลยเขาจะเป็นกล้องมีกล้องมาให้นะ เป็นกล้องมองหลังที่ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ และก็ด้านบนนี้เลยมีเสาอากาศนะคะ หลังคาด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นนะคะฟิล์มสีดำนะ นี่เลยกันความร้อนได้ดีมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะคุณพี่ขาเขาจะมาด้วยนะคะ ชุดแต่งครอสนะคะคุณพี่ขารอบคันกันเลยนะคะ นี่เลยนะสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องผู้โดยสารกันว่าเขามีออปชันอะไรมาให้เราบ้างนะคะ สำหรับในด้านหลังนะคะของช่องผู้โดยสารตรงนี้นะเขาจะมาพร้อมนะคะกับเบาะสีน้ำตาล ซึ่งเป็นเบาะหนังนะคะคุณพี่ทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ ข้างในกลิ่นใหม่มากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะจะมีที่นะคะเชื่อมต่อกับคาร์ซีทนะคะ ซึ่งตรงตามมาตรฐานของ ISOFIX นะคะ ในส่วนของด้านท้ายตรงนี้นะคะ สามารถเก็บของได้เยอะนะคะกว้างขวางมากๆนะ เรียกได้ว่าให้ออปชันกันมาเยอะมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของที่วางขาตรงนี้นะคะ กว้างมากนะคะคุณพี่ขานี่นะ ประตู มีลำโพงให้ด้วยนะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะ เรามาดูในส่วนของนะคะฝั่งคนขับนะ นี่เลย ตรงนี้นะคะจะมาพร้อมนะคะกับที่ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ นี่เลยนะ ตรงด้านข้างนะคะเขาจะมาพร้อมกับหนังนิ่มสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะคะคุณพี่ขาเวลาวางแขนนะคะ ก็สะดวกสบายนะ ในส่วนของเบาะเขานี่เลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัดกับสีดำนะ ตัวนี้นะคะเป็นหนังนิ่มนะคะ เป็นหนังที่ดีมากๆนะคะทำความสะอาดง่าย คืออะไรวะ คือจะเล่นแล้วก็ stop เลยนะคะ ไม่เป็นไรไปตัดเอาโดนไม่ตัดถึง10 นาที โอเค เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เขาจะมีระบบกันลื่นนะคะคุณพี่คะแล้วก็มีที่เปิดฝากระโปรงตรงนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็เหลือบมองตรงนี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่านะคะ ตัวนี้จะเป็นหมุดเดิมอาร์คเดิมน็อตเดิมทั้งหมดเลยเนาะในส่วนของขอบประตูนั้นนะคะ ตัวนี้จะไม่เคยทำการเก็บสีมาก่อนเลยนะคะ คุณพี่คะเดี๋ยวน้องให้ดูนะ ตัวนี้นะจะเป็นหมุดเดิมอาร์คเดิมมาจากศูนย์เลยนะคะ นี่เลยนะ หมุดเดิมอาร์คเดิมรูกลมๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่คะคันนี้นะเป็นของเดิมทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีการเก็บสีไม่ผ่านการ ชนหนักมานะคะ คุณพี่คะนี่เลยนะ เรามาดูต่อในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ cruise control นะคะ คุณพี่ขาสามารถรับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับแบบระบบวิทยุผ่านพวงมาลัยได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยนะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะคะ จะแสดงหน้าจอที่การขับขี่นะคะ ว่าเราขับขี่ไปได้กี่กิโลเมตรแล้ว แล้วก็สามารถนะคะจับระยะการขับเป็นทริปได้ด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้เรือนไมล์เขาจะแสดง น้ำมันว่า น้ำมันเหลือเยอะเหลือน้อยแค่ไหนนะคะ นี่เลยนะ เรียกได้ว่าทำมาดีมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะเขาจะมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ เป็นแอร์แบ็กมาให้ถึง 6 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ คุณพี่คะเรียกได้ว่ามีมาให้จัดหนักจัดเต็มกันเลยเนาะในสำหรับนะคะตัวที่ปัดน้ำฝนนะคะ คุณพี่สามารถนะคะตั้งเวลาได้ด้วยนะ นี่เลยนะทำออกมาดีมากๆนะคะ ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะ คุณพี่ขาระบบวิทยุเขานะคะ จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay และ Android ได้นะคะ คุณพี่ขานี่เลยช่องแอร์มีมาให้ถึง 2 ช่องนะคะ ในส่วนของตรงนี้และด้านข้างอีก 2 ช่อง รวมด้านหน้าทั้งหมดเป็น 4 ช่องนะคะ เรียกได้ว่าแอร์เย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะเป็นที่ เปิดไฟฉุกเฉินนะคะ ในส่วนของที่ปรับแอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ปรับแอร์แบบ สัมผัสเนาะเรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกสบายมาให้มากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่นะคะ ปรับเบรกมือแบบ manual นะคะ และส่วนของตรงกลางตรงนี้นะคะ จะมี ที่ใส่ของให้ด้วยนะคะ นี่เลยสวยงามมากๆเนาะแล้วก็ในส่วนของฝั่งคนที่นั่งข้างๆเนาะตัวนี้จะมีเก๊เก็บของให้นะคะ นี่เลยนะ ช่องใหญ่มากนะคะ เก็บของได้เยอะนะคะคุณพี่ขาในส่วนของคอนโซลของเขาตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะคุณพี่คะทำออกมาได้หรูหรามากๆนะคะ เรามองขึ้นไปด้านบนกัน ตัวนี้จะมีกระจกมองหลังมาให้สามารถนะคะตัดแสงรบกวนได้ด้วยนะคะ ในส่วนของเพดานตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมนะคะกับสีเทาเข้มนะคะ แล้วก็มีไฟให้ตรงนี้นะคะ เป็นไฟส่องหนังสือตรงด้านหน้านะคะหนึ่งที่เนาะแล้วก็จะมีตรงกลางนะคะ จะเป็นไฟส่องหนังสือให้ตรงนี้เลยนะ นี่เลยสว่างมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะตรงที่บังแสงนะคะ ตัวนี้นะจะมีกระจกมาให้นะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวกระจกของเขานั้นนะคะ ยังไม่มีไฟมาให้นะ แต่ว่าเขาก็ทำออกมาไม่ได้แย่นะคะคุณพี่ขาเอาล่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนเนาะว่าห้องเครื่องเขาจะสะอาดสะอ้านหรือสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวน้องพาไปชมนะ เอาล่ะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะมาด้วยเกียร์นะคะ Dual VVTi นะคะคุณพี่ขานี่เลยนะ เครื่องใหม่นะคะ ยังใหม่กริบอยู่เลยนะนี่เลย เดี๋ยวน้องให้ดูนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นน็อตเดิมนะคะ คุณพี่ขายังไม่มีการขยับเลยนะน็อตเดิมหมุดเดิมอาร์คเดิมนะคะ นี่เลยนะรูคมๆนะคะ กลมดิกเลยนะคะคุณพี่ขาสติกเกอร์เขายังอยู่ครบนะคะ ไม่ลอกไม่ลายนะ นี่เลยสวยงามมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาจะมีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ เวลาขับทางไกลคือเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเครื่องมันจะร้อนมากนะคะเขามีนะคะแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วในส่วนของตัวนี้นะคะ ตรงคานของรถนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะคุณพี่ขาบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เดิมๆไม่มีชนมานะคะ ไม่มีจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไมมาใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ นี่เลยนะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นแบตใหม่ให้เลยนะคะคุณพี่ขานี่นะ ยังไม่เคยผ่านการทำอะไรมาเลยนะคะ หมุดเดิมอาร์คเดิมยังอยู่ครบนะคะ นี่เลยนะ จากศูนย์มายังไงเราก็มีมาให้อย่างนั้นนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีการทำสีใด ๆ มานะคะ คุณพี่ขานี่เลย สวยงามมากๆกันเลยนะคะ กับคันนี้เนาะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นยาริสนะคะ 1.2 มิดนะคะคุณพี่คะเรียกได้ว่าเป็นตัวรองท็อปที่สวยงามมากๆนะคะ คันนี้นะคะออกใหม่ขายอยู่ที่ 589,000 บาทนะคะ แต่สำหรับไลฟ์นี้เนาะ สำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนคลับบิวตี้นะคะ ดูคลิปนี้นะคะ น้องให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ รับไปเลย 459,000 บาทนะคะคุณพี่คะงวดผ่อนอยู่ที่ 8,000 ตลอดสัญญานะคะคุณพี่คะใครสนใจ ติดต่อมาได้เลย 0613978979 นะคะ หรือ @444A นะคะ Beauty สามเหลี่ยมออโต้